KSR นะครับ ลูกค้ามาให้จัดสภาพนะครับ ตอนมาสภาพแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆนี่ครับ ที่จะทำก็คือมีล้อหน้าล้อหลังนะครับ เป็นเป็นล้อหนามนะครับล้อสิบเจ็ด สิบสี่นะครับ แล้วก็ต่อแกนโช้คหน้านะครับสองนิ้วครึ่ง แล้วก็เก็บรายละเอียดอย่างอื่นนิดหน่อยนะครับ ให้ดูสภาพก่อนทำและหลังทำนะครับสวัสดีครับ อันนี้มาส่งงานนะครับ ลูกค้านำมาจัดทรงนะครับ KSR นะครับ จากล้อสิบสองนะครับ เอ่อ อัปเดตเป็นล้อสิบเจ็ดหน้า สิบสี่หลังนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูรอบๆก่อน สวิงอาร์มเดิมนะครับ ใส่ได้นะครับ ล้อสิบสี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อโช้คนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ หรือ สอง นิ้วครึ่งนะครับ สูงกว่าเดิมนะครับ อันนี้ผมเซตน้ำมันให้ขี่ทางเรียบได้ด้วยนะครับ นุ่มๆนะครับ ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ ระบบเบรกหน้าหลังไล่ให้หมดเลยนะครับ เนื่องจากตอนรถมานี่เบรกใช้ไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมโอเค ใครสนใจนะครับ ศูนย์แปดแปด นะครับ เก้าห้าสอง เก้าศูนย์แปดแปด นะครับ แป๊ะ สามแปดสามแปด EXPRESS นะครับ รับจัดทรงนะครับ KSR นะครับ ขอบคุณครับ